สวัสดีค่ะทุกท่าน อากาศดีมากเลยตอนนี้เรานั่งอยู่ที่แพน้ำนะคะ ตรงนี้เราอยู่ในสวนค่ะนะคะ สวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะสำเร็จรูปเลยและแถมยังมีแพน้ำนะคะนะตรงนี้เราทำไว้นะคะ พร้อมเลยค่ะนะคะ ใครต้องการที่สวนสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ สามารถมาพัฒนาได้เลยค่ะ อยู่ที่อำเภอกบินบุรีนะคะ ถนนด้านหน้าถนน สามศูนย์สี่ เข้าทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยาร้อยนะคะ เข้ามา สามกิโลครึ่งเท่านั้นนะคะ เรามีสวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีพืชผักสวนครัวมากมายเลยนะคะ สามารถที่จะเก็บขายได้ทันทีสร้างรายได้ต่อเนื่องนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาที่สวยๆ อากาศดีๆนะคะ มาพัฒนาต่อจากเราค่ะนะคะ เราขายในราคาพิเศษนะคะ สองจุดเก้า ล้านบาทพร้อมโอนให้ทันทีค่ะนะคะ ติดต่อโดยตรงเลยนะคะ ขอชมที่ได้ทุกวันทุกเวลาค่ะนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ